สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราอยู่กันในเกม Garden Tower Defense นะครับ ก็ จะมาบอกวิธีการหาดอกทานตะวันแบบ เยอะๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำกิจกรรมแจกเจ้า Earth Dragon ไปนะครับ เจ้ามังกรใหม่ ใช่ เจ้าตัวนี้ นี่ แจกไปหนึ่งตัวนะครับ ก็กิจกรรมก็คือมันจะมีข้อความขึ้นอยู่ข้างบนตัวนี้ครับของคลิปที่แล้ว ใครที่พิมพ์ข้อความนั้นลงในคอมเมนต์คนแรกเนี่ยจะได้ไปนะครับ กติกาเลยก็คือต้องมี win ถึง ยี่สิบห้า นะครับ ถ้า win ไม่ถึง ยี่สิบห้า ขออนุญาต โมฆะนะครับ ขออนุญาตเป็นคนต่อไป ใช่ อืม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้ดอกทานตะวันเยอะๆกันเลย อย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็ เป็น Time Keeper ใช่ เราใช้ Time Keeper นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็เอาเป็นตัว damage เลยครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ให้เราถึงบอส ถึงบอสตัวสุดท้ายให้ได้นะ ใช่ เราจะใช้ Time Keeper ในบอสท้ายกัน เราจะปล่อยบอสมันเดินเข้าฐานไปเลยนะครับ เราวาง Time Keeper แล้วใช่ไหม ใช่ เราจะปล่อยบอสตัวสุดท้ายเดินเข้าฐานไปเลย อืม อย่างนี้ เราก็จะได้มาหนึ่งเซตละ Time Keeper ย้อนเวลากลับมาบอสก็เกิดใหม่นะครับ และบอสตัวนี้ก็ drop เหมือนเดิมครับ drop ทานตะวันเหมือนเดิม ใช่ อันนี้คือจะปล่อยมันเข้าฐานอีกรอบเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้อยากได้เมล็ดด้วยไง ก็เลยฆ่าเลย ครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ยากเลยใช่ไหม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนในดีด้วยนะครับ ที่ทำให้รู้จักทริคนี้ ขอบคุณครับ ก็ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ง่วงมากขออนุญาตไปนอนก่อนครับ อาจจะไม่ลงคลิปนานหน่อยนะครับ ไม่รู้จะลงอะไร ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมคลิปที่แล้วนะครับ อยากให้ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ